ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องรักสมุนไพรนะครับก็จะพามาชมสมุนไพรต้นเล็บคุดนะครับหรือทาง ภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าพุดสร้อยนั่นเองนะครับก็เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งหรือว่าเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถนำไปไหว้พระก็ได้นะครับหรือนำเป็นยาอบก็ได้นะฮะหรือนำเป็นลูกประคบก็ได้จะมีกลิ่นหอมมากนะครับวันนี้ก็จะพามาชม ใบเล็บคุดนะฮะหรือว่าคุดผักชีนั่นเองนะครับลักษณะใบก่อนนะครับ นี่ครับ ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะมีกลิ่นหอมนะรสชาติเผ็ดร้อนนะครับใบก็สามารถนำไปจิ้มกับน้ำพริกทานได้นะครับหรือนะครับเปลือกเขานะครับก็นำไปตำกับน้ำพริกจะมีกลิ่นหอมมากนะครับแล้วก็ทำให้อายุของน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกตาแดงนะทำให้น้ำพริกนั้นใช้ทานได้หลายวันนะครับโดยไม่ต้องใช้สารกันบูดนะครับหรือทานประมาณ 2-3 วันก็ได้นะจะทำให้น้ำพริกบูดนะครับแล้วก็สรรพคุณของเขานะครับก็ยังนำไปต้มน้ำดื่มนะครับ ช่วยขับปัสสาวะนะครับแก้ไข้ แก้ร้อนในนะครับแก้ปวดตามข้อนะครับช่วยบำรุงธาตุนะฮะ แล้วยังมีสรรพคุณอีกนะครับแก้ปวดหัวปวดหัวข้างเดียวนะครับปวดไมเกรนนะครับช่วยระงับประสาทนะฮะทำให้เราร่างกายของเรานั้นปลอดโปร่งโล่งสบายเวลาเราทานเป็นน้ำชานะครับ ก็ทานครั้งละประมาณนะฮะ หรือว่าต้มดื่มทานครั้งละประมาณ เนี่ยประมาณ1กำมืออย่างนี้นะครับ ใช้สดๆเลยนะครับ นะก็จะช่วยแก้วิงเวียนแก้ไข้แก้ร้อนในนะครับแล้วก็ยังช่วยสมานแผลได้ดีนะครับผู้ป่วยที่มีอาการแผลเรื้อรังนะครับเราก็สามารถนำต้นของเขานะครับไปตากให้แห้งนะครับแล้วก็ฝนนะฮะโรยบริเวณปากแผลหรือว่าที่เป็นฝีนะครับก็ทำให้ฝีหรือแผลนั้นแห้งไวนะครับนี่คือสมุนไพรเล็บคุดนั่นเองแล้วก็จัดอยู่เป็นไม้มงคลนะครับที่ป้องกันนะครับในความเชื่อนะครับป้องกันคุณศาสตร์คุณไสยหรือป้องกันของเข้าตัวหรือของเข้าบ้านหรือของไม่ดีนะครับของดำไม่ดีเข้าบ้านนะครับ หรือผู้ที่ไปงานขาวดำนะครับหรืองานศพนะครับก็สามารถใช้เล็บคุดนะครับใส่ในน้ำสะอาดแล้วก็ จุ่มในน้ำแล้วก็พรมตามตัวพรมตามร่างกายพรมมือพรมเท้านะครับก่อนเข้าบ้านนะครับก็จะช่วยล้างสิ่งอัปมงคลออกได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเล็บคุดหรือนะหรือ พุดสร้อยนะครับเป็นสมุนไพรดีๆนะครับ ท่านที่ทำโรงอบนะครับสมควรที่จะปลูกมากๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาไปอบนะครับหรือคนที่ไปอบในโรงอบก็จะช่วยขับเหงื่อนะครับช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะครับเวลาเราเข้าไปก็จะมีเหงื่อออกมาเป็นเม็ดร้อนในร่างกายช่วยดับพิษร้อนแล้วก็ถอนพิษไข้ได้ดีนะครับเนี่ย แล้วก็ยังมีสรรพคุณนะครับ ใบลำต้นเปลือกนะครับยังช่วยแก้ท้องเสียท้องร่วงได้ดีนั่นเองนะครับเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะครับนะ นี่ครับ เล็บครุฑนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้ดูเล็บครุฑเล็บครุฑนั้นมีหลายอย่างนะครับมีพุดกระจกนะฮะพุดด่างพุดสร้อยนะครับแล้วก็พุดลังกาวันนี้เราก็จะพามาชมพุดลังกาอีกชนิดหนึ่งแต่อันนี้ไม่ได้เป็นสมุนไพรแต่ว่าเป็นไม้มงคลนะอันนี้ไว้ใส่ ข้าวก็ได้นะครับนะหรือใส่ขนมกินก็ได้โดยไม่ต้องพึ่งพา พวกถุงพลาสติกเลยนะครับนะฮะเราก็สามารถใส่ข้าวใส่อะไรกินได้นะครับอันนี้ก็ปลูกเป็นไม้สวยงามแล้วก็เป็นไม้มงคลที่มี <coughs> สรรพคุณ จะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ สรรพคุณของเขาตัวนี้ไม่มีสรรพคุณนะครับพุดลังกานะครับไม่มีสรรพคุณทางยาก็ใช้เป็นไม้มงคลกันสิ่งของนะครับนะฮะ ใบเขานะครับใบก็จะเหมือนอันนี้ใบก็จะเหมือนฟันเลื่อยนะครับดูดีๆนะครับเนี่ย ใบเขานะครับ อันนี้คือภาษาอีสานเรียกว่าพุดสร้อยนะครับ นะครับนี่สรรพคุณดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพุดลังกา นะ แต่ถ้าพุดกระจกจะเป็นใบด่างนะครับอันนี้คือพุดลังกาสามารถใส่ อาหารทานได้นะครับนะ แล้ววันนี้เราจะพามาชม นะครับวิธีการ ควบแน่น ให้ ต้นไม้น่ะอยู่ได้เกือบ 100% นะครับไม่ตายนะครับเราตัดมาแบบนี้นะครับเราหักกิ่งแบบนี้เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อไม่ให้ใบเขาเหี่ยวแล้วเราก็มาควบแน่นเพื่อให้ต้นไม้นั้นรอดแบบนี้นะครับ การควบแน่นนะครับก็ประมาณ 45 วันถึงเปิดถุงนะครับอันนี้เราควบแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ประมาณ 2 เดือนนะเราแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาทำกันนะครับ เราตัดเป็นท่อนประมาณ 1 คืบอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เสียบลงไปในถุงเลยนะครับวิธีการควบแน่นนะครับเนี่ยเสียบลงไปเลยนะครับแล้วกดดินส่วนดินที่เราจะนำมา ผสมพันธุ์หรือนำมาปลูกนะครับต้องใช้ดินที่เป็นดินพื้นที่ดินไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดิน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ดิน ก้ามปูหรือดินไม้ไผ่นะครับเราใช้ดินธรรมดาก็ได้ดินร่วนธรรมดานะครับเนี่ยเสียบไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ให้ชุ่มน้ำนะครับให้พอหมาดๆนะครับเราก็จะนำถุงมาครอบแบบนี้นะครับเนี่ย นำถุงมาครอบลงไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้วิธีการควบแน่นปลูกต้นไม้นะจะรอดหมดเลยนะครับ ต้นพุทธก็จะติด หมดทุกต้นเลยนะครับเราก็นำยางนะครับ นำยางมานะอย่างนี้นะครับ นำยางมาควบแน่นไม่ให้มีอากาศเข้านะครับนี่สุญญากาศนะครับอย่างเงี้ยครับไว้ประมาณ 45 วันนะครับแล้วก็ค่อยเปิดถุงแต่ต้องไว้ในร่มเท่านั้นนะครับอย่าไว้กลางแดดถ้าไว้กลางแดดเขาจะไหม้หรือตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราควบแน่นเราไว้ในร่มแบบนี้นะครับ พอติดแล้วประมาณ 45 วันรากเขาจะออกข้างล่างนะครับเขาจะแตกยอดแตกใบออกมาเราก็จะถอดถุงออกมาแบบนี้นะครับค่อยๆถอดถุงแบบนี้นะแล้วให้ถูกอากาศ พอได้ประมาณ 2 เดือนนะครับเราก็สามารถปลูกลงหลุมได้เลยนะครับนะก็จะ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ฮะ ถ้าใครที่ชอบปลูกสมุนไพรจะต้องมี นะ เล็บคุดอย่างนี้เลยนะครับปลูกไว้นะครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพรดีๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากนะครับ ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ เวลาสูดดมก็ทำให้เราชื่นใจนั่นเอง แล้วก็ยังช่วยระงับประสาท แก้ปวดไมเกรนแก้ปวดหัวข้างเดียวนะครับ แก้วิงเวียนมึนงงนะครับ สามารถสูดดมได้ แล้วก็สามารถนำใบนะครับนำไปทำ นะฮะอบให้ตากแห้งแล้วทำเป็นลูกประคบก็ได้นะครับ ในลูกประคบก็จะมีสมุนไพรอีกมากมาย ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบช่วยสร้างกลิ่นหอม แล้วก็ยังนำไปไหว้พระได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือสมุนไพรดีๆ ต้นเล็บคุดนะครับ สวัสดีครับ